มาครับวันนี้ เราจะมานำเสนออีแตนนะนะครับ วันนี้ ผ่านไปยังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม อ่ะวันนี้ก็ อยากจะมารีวิวครับผมนะรถอีแตนนะ
กดรถไฟอ่ะรู้แล้วกดรถไฟให้
รถอีแตน เอ่อรถอีแตนตัวนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะครับ
อืม
นะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผมไม่เหมือนใครนะครับ
อืมเออ
เอ่ออาจจะดูทรงๆ แถวโซนภาคกลางนะแต่ว่า ภาคกลางเขาจะเตี้ย <coughs> เอา พ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก
พ่อลุงอ่ะพ่ออยาก
อย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งนะพ่อถ่ายคลิปอยู่
อยากนั่งด้วย
อืม
อยากนั่ง
นะครับ
พ่ออยากนั่งด้วยอยากนั่งที่กับรถน่ะ
ก็ เป็น รถอีแตนลักษณะคล้ายๆกับพวก
รถ ไม่อยากนั่งกับรถ
รถอีแตนซิ่งนะโซนภาคกลาง
อยากขึ้นกับ
นะครับ ก็ ออกแบบมาก็มี
โอ้ย
ชุดเกียร์
ไม่อยากขึ้นกับรถ
เป็นเกียร์ของรถเก๋งนะครับเกียร์ของรถเก๋ง ของโตโยต้านะครับผมโตโยต้าโคโรล่านะนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมรถเก๋งก็จะขับเคลื่อนล้อหน้าเอามาจัดวางใหม่ ทำชุดทรงกำลังใหม่ใส่เครื่องยนต์ รถไถนาเดินตามนะเครื่องยนต์คูโบต้า แซด ที หนึ่งห้าห้านะครับ นะก็ มาตรฐานอยู่ออกแบบได้ดีสามารถฉุดพวกเครื่องสูบน้ำอะไรได้นะฮะ สตาร์ท กุญแจนะมีไดสตาร์ทในตัวแบตเตอรี่เดินไฟเดินสายไฟเรียบร้อยนะครับผมนะ
รถอันนี้ล่ะ
เดินสายไฟเรียบร้อยนะครับผม
อันนี้ล่ะ
นะนี่
อันนี้ล่ะ พ่อนี่อะไร
กุญแจนะครับ
อะไรมันคืออะไร
ก็กุญแจก็จะมีสองจุดนะครับผมกุญแจสองจุดก็มีจุดตรงนี้จุดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดู หนึ่งจุดนะครับผม สตาร์ทตรงนี้ได้เผื่อเราไปฉุดใช้
มันตัดอะไร
ใส่พวกฉุด
มันตัดอะไร
เพื่อไปฉุดพวกเครื่องสูบน้ำอ่า อ่าอะไรต่างๆนะไปใส่เครื่องปั่นไฟก็ได้นะฮะ อีกจุดจุดหนึ่งก็ ตรงนี้นะครับผมที่คนนั่งครับผมนะสตาร์ทเลย สุดยอด นะครับผม ทุกอย่างก็เรียบร้อยครับผมเดินระบบไฟเรียบร้อย ไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับผมแตร นะเอา โอ้ยลูกชายก็พอลูกชายแหละ
มาออกด้วย
จะแย่งพ่อ
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวก่อนพ่อรีวิวก่อนลูก อ่าตอนนี้ผมขายอยู่หกหมื่นห้านะพร้อมเครื่องยนต์เลยฮะพร้อมเครื่องยนต์นะครับ หกหมื่นห้าเดี๋ยวผมแถมอ่าชุดชุดเครื่องสูบน้ำมาด้วยนะ ชุดชุดสูบน้ำมาด้วยนะเป็นชุด อ่าหอยโข่งสี่นิ้วแถมให้เลยหกหมื่นห้านะ ใครสนใจนะครับผมนะ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขับไปดู ถอย ไวคล่องครับผม ซิ่งซิ่งขับสบายเลยครับผม วัยรุ่นชอบนะครับผมนะถ้าใครได้เอาไปใช้นี่ผมว่า หล่อเลยแหละ <laughs> ระบบเอ่อทรงกำลังนี่ เรียบร้อยครับผมใช้งานดีฮะ แบบนี้เข้าไร่เข้าสวนสบายครับผมเพราะว่ามันขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมมันตะกุย ตะกุยได้ดีนะครับผมเผื่อใครสนใจนะ อันนี้ก็ขายหกหมื่นห้าพันนะเดี๋ยวแถมชุด ชุดเครื่องสูบน้ำให้ด้วยนะครับผมฮะ ใครสนใจก็โทรมาศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ มาดูได้ครับผมที่บุรีรัมย์ <laughs> เออ